ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเจ้า Poppy Playtime นะครับ เจ้า Poppy Playtime นี่มันมันอยู่ในนี้นะครับ อ่ะ ในนี้นะครับ ในในนี้เขาเอามาให้อยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ Poppy Playtime นะครับ แบบเสียเงินนะครับ อันนี้คือคนสร้างนะครับ คนเดียวกันเลยนะ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าผมโหลดฟรีมาได้ไง เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไป ปีบไปไปไปเข้า อย่างแรกครับ เข้า YouTube ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ไม่ใช่ ขอหาก่อนนะครับว่า Poppy Playtime อยู่ไหนนี่ครับ อันนี้แหละครับ ให้พิมพ์ตามนี้นะ เพลงไทม์ ผมเขียนไม่เป็นก็เลยเพลงไทม์ อันนี้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนพิมพ์อย่างนี้นะครับ โอเค กด พอทุกคนกดเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปในเว็บไหนวะจำไม่ได้ มันโหลดมาตั้งนานแล้วน่าจะอันนี้นะน่าจะอันเนี้ยอ่า ใช่เลยอันนี้ให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้เลยครับ อันนี้แบบเสียเงินนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมอาจจะเอาผิดนะครับ โทษทีนะครับ นี่ป่ะ จำไม่ได้มันเข้าแต่เกม นี่แน่เลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม
น่าจะไอเนี่ย เพราะผมดูไปแล้ว น่าจะใช่นี่
Poppy Playtime กันนะครับ เริ่มกันเลย
หลอก
กดเข้าไปที่
นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเข้าอันไหน
Google ค้นหาพิมพ์คำว่า
ผมจำไม่ได้แล้วเข้าอันไหน
Poppy Playtime Chapter หนึ่ง
ก็คือผมโหลดมานานแล้วอะผมจำไม่ได้เข้าอันไหน
ค้นหา เนี้ย
อ่ะเดี๋ยวตัดตอนผมเข้าอันนั้นเลยนะครับ
กดอันแรก เนี่ยมันจะเด้งเข้ามาใน
แป๊ บ
Play
โอเค ตอนนี้ผมก็หาเจอแล้วครับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ
อ่าห้องห้องของเล่นอันนี้ครับ แล้วก็ไปดู
อันนี้ครับ
สีของรถไฟครับ
อันนี้เลยนะครับ อันนี้ อันนี้นะ
ก็คือสีเขียว
อย่าไปสนใจมันนะครับอันเนี้ยไอ้พวกเนี้ย
ชมพูเหลืองแดงครับ
ไม่ต้อง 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 no ไม่ ไม่ อันนี้ก็ไม่ นี่ก็ไม่ใช่
แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ
อย่าอย่าดูนะครับ
แล้วก็กดสีครับ
อัน ต้องอันนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้
ตอนนี้รหัสก็เปิดประตูได้แล้วครับ
อันนี้
แล้วก็ต่อไปให้เราหยิบ
อันนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับปึ๊บ
เทปสี
พอกดเข้าเอ้ย
สีน้ำเงินครับ แล้วก็เอาไป
ตอนนี้ผมก็กดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ
เอาไปใส่
โอเค พอกดเข้าไปแล้วให้ทุกคนนะครับ
อันนี้จะเป็นวิธีการใช้เครื่องมือ
กดตรงนี้นะครับ
มือมือสีน้ำเงินนะครับ
ก็กดตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ตึ๊ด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 อย่างนี้นะครับ
ก็รอไปก่อนครับ
อ่ะ เข้าไป อันนี้ไม่ต้องแต่งไฟล์นะครับ อ่ะ ก็เข้าไปเลย ตึ๊ด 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 เรียบร้อย กดเรียบร้อย นะครับ ตรงนี้ ต่อไปก็กดตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะผมโหลดไปแล้ว พอโหลดไปแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าแอปตรงนี้นะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว อ่ะ ก็คือผมลบ Poppy Playtime อันนั้นไปแล้วนะครับ เหมือน เหมือนกับอันนี้แหละครับ อ่ะ อันเนี้ย เหมือนกับอันเนี้ยแหละ อันเนี้ย แล้วคนกดตรงนี้นะครับ กดตรงติดตั้งนะครับ อ่ะ เหมือนเดิม โอเค แค่นี้ก็จะพอรู้เรื่องแล้วนะครับ เหมือนอันนั้นน่ะที่ผมอันนั้นเอาไว้ให้ดูอ่ะ เหมือนนั้นเนี่ย แอปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดอันนี้นะครับ อ่ะ เรามาสอนเลยแล้วกันนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบมาก ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมาก สอนเลยแล้วกันนะ ให้ทุกคนเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ อันแดงๆไม่ต้องสนนะครับ ไม่ต้องสน แดงไม่ต้องสนนะครับ นี่ก็แดงไม่ต้องสน ไม่ต้องสน ต้องสนแต่อันเขียวๆ อันนี้แหละถูกต้อง กด ให้ดู F ให้ดูคลิปนี้ได้เลยครับ เขาสอนได้ทุกอย่างนะครับ อืม อันนี้นะครับ นี่ครับช่องนี้นะครับ เขาสอนได้ทุกอย่างนะครับ สอนโหลดเกมนี้ยังได้เลยนะครับ ให้ให้พิมพ์ ให้พิมพ์ตามตามชื่อนี้เลยนะครับ ให้พิมพ์ช่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันนี้นะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ครับ อยู่อันสุดท้ายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลืมไปนะครับว่าตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เขาโหลดไฟล์นะครับ นี่คือไฟล์ อันนี้คืออันที่เราต้องโหลด อันนี้คือแอปที่ต้องต้องใช้นะครับ โอเค อย่าลืมไปกดกดไลค์ให้กับช่องนี้ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้ไม่พลาดคลิปคลิปของเขานะครับ ก็ขอขอบคุณช่องนี้แล้วก็เออ ก็ขอขอบคุณช่องนี้แล้วก็ไอ้นี่นะครับ ช่องช่องนี้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมวงวงนะครับ ให้กับ สอง ช่องนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่เอา ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ <laughs> มันเกี่ยวตรงไหนวะ เกี่ยวตรงไหนไม่มีช่อง <laughs> โอเค อันนี้ และภาพนี้มันเอียงนะ แต่มันไม่ได้เอียงจริงๆนะครับ อันนี้มันมีเพื่อนเยอะแยะนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ก่อนที่จะจบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ